ยันทานิเมกตังปุญญัง บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ณ กาลบัดนี้ เตนาเนนุทิเสนะจะ เพราะบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ ณ กาลบัดนี้นั้นด้วย เพราะความอุทิศส่วนบุญอันนี้นั้นด้วย ยากาจิกุสลามยาสา ความปรารถนาอันใดอันหนึ่ง ที่เป็นกุศลของข้าพเจ้า สุเขนะสิชฌตังสทา จงสำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ ปรมินทมหาราชา ขอพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภาคีโหตุวปัตติยา จงทรงเป็นผู้มีส่วนแห่งปฏิทาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เขมัปปทัญจะปโปตุ จงถึงซึ่งบทอันเกษม คือพระนิพพาน ตัสสาสาสิชตังสุภา ขอความปรารถนาที่ดีงามของพระองค์ ทั้งปวงนั้น จงสำเร็จเถิด